ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับจากการที่ทางรายการได้ลงพื้นที่ที่เขตบางเขนนะครับและได้ทำ MOU ชุมชนต้นแบบปลอดบุหรี่ไฟฟ้าที่เขตบางเขน ผมได้พบกับน้องท่านหนึ่งครับที่เขามีทัศนคติที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าได้ น่าสนใจมากแล้วน้องคนนั้นตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับน้องโมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
น้องโมพี่มาเจอเราที่
ชุมชนหมู่บ้านลุงสว่างวิลเลจค่ะ
ชุมชน พี่ชอบไอเดียของเรามากเลยในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะกับเยาวชน
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า แตงโมเพิ่งเป็นอาสาสมัคร สาธารณสุขปีแรกแล้วก็น่าจะแบบอายุน้อยอายุยังน้อยอยู่
ใช่เพราะปกติ
น้อยกว่าสมาชิกทั่วไป
ท่านผู้ชมปกติอสสจะต้อง6อัพนี่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เพราะฉะนั้นไอเดียที่มีเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนครับเขาจะไม่เหมือนอสสทั่วไป
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวเราเองเนี่ยกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เคยมีมาเมื่อก่อนนี้ นิดนึงเอานะลองดู
มันเกิดจากว่า ต้องยอมรับนะคะว่า กระแสสังคมกระแสวัยรุ่นเนี่ยค่ะมีผลต่อเราไม่มากก็น้อยแต่ไม่ใช่ที่ว่าทุกคนจะมีนะคะแต่ถ้าสำหรับตัวแตงโมเองเนี่ยขอสะท้อนประสบการณ์ที่เกิดกับตัวเองนะคะ ประสบการณ์ที่เกิดกับแตงโมเนี้ยอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเยาวชนบางท่านไม่มากก็น้อยนะคะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ตัวเอง
เอาเลยเต็มที่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ก็คือว่าจะมีกลุ่มเพื่อนตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเป็นแบบ กลุ่มผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะยังไม่มีครอบครัวเป็นแฟนกันสนุกสนานกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบไปปาร์ตี้กันไปร้านอาหารแต่ร้านอาหารนี่จะเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารร้านของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านเพื่อนเองเปิดร้านเล็กๆอย่างเงี้ยซึ่งสามารถแบบสูบบุหรี่ได้ แต่จริงๆสูบบุหรี่ในร้านอาหารจะมีโทษนะคะน้องๆสูบบุหรี่ในร้านอาหารมีโทษมีค่าปรับนะคะค่าปรับสูงด้วยแต่ใช่ค่ะ
5,000
5,000 บาทนะคะแต่อันนี้คือเป็นร้านเพื่อนเป็น feel แบบเพื่อนกันนะคะอาจารย์
กันเองดูดได้ว่างั้น
ใช่กันเองดูดได้เอาเลยเพื่อนแบบขอโทษนะคะจะแบบเอาเลยมึงดูดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยชิลๆใช่ <laughs> ประมาณนั้นค่ะอาจารย์
ก็ มึงด้วยกูด้วย มึงด้วยกูด้วย
แล้วด้วยความที่ว่าเราไปกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็แบบเหมือนเท่เนาะไม่ได้คิดอะไรในส่วนตรงนั้นวัยรุ่นด้วยอะค่ะเพื่อนก็กินเหล้าสนุกสนานก็ต้องมีแบบสูบบุหรี่บ้างเลยอะค่ะก็จะมีเพื่อนผู้ชายสูบพอตอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่บุหรี่แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ารู้ไหมว่ามันมีโทษรู้ค่ะแต่คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าน่าจะมีโทษน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะว่าควันมันก็ขึ้นมาน้อยน้อยกว่าไอ้บุหรี่มวนนะคะอาจารย์
อันนั้นเป็นความคิดแรก
ใช่เป็นความคิดแรก
ก่อน ที่เราจะเข้ามาเป็นอสส
ถูกต้องค่ะก็เนี่ยค่ะสนุกสนานปาร์ตี้กัน ทานเหล้าทานเบียร์มีสูบบุหรี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นนะคะ โตขึ้นนะคะอาจารย์ด้วยความที่ว่าเราโตขึ้นแล้วก็สื่อแบบสื่ออินเทอร์เน็ตหลายๆอย่างเนี้ยค่ะแต่ต้องบอกกันนะคะว่าสื่ออินเทอร์เน็ตก็มีทั้งดีและไม่ดีเราก็ต้องเลือกดูนะคะ
อืม
แต่ที่ส่วนใหญ่อะค่ะ เริ่มมาเห็นแบบเอ้ยวัยรุ่นนะคะมีพวกดาราดังๆ influ อะไรพวกเนี้ยค่ะเขาทำแล้วเขาเท่อย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยเท่แฮะแต่พอเสร็จปุ๊บมันก็มีกระแสจากทางแบบสาธารณสุขหรือ กลุ่มที่เป็นแบบรณรงค์เลยอะค่ะ
อีกฝั่งที่เขารู้แหละว่ามันเป็นโทษ
ใช่ใช่ค่ะอีกฝั่งที่เป็นโทษกระแสมาไม่ดีนะโดยเฉพาะมันเริ่มลามเข้าไปไม่เฉพาะพวกวัยรุ่นมันลามไปทางเด็กแล้วด้วยค่ะ หลายๆอย่างเลยค่ะก็เลยเอ้าก็เลยไปจริงจังไปดูค่ะไปดูข้อมูลว่ามันมีสารอะไรบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญอาจารย์คะมันไม่ถูกเลยนะคะที่เพื่อนตังโมซื้อค่ะเห็นบอก 2,000 บาท
อืม
ซื้อมาจากเมืองนอกเลยแบบ
แล้วตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่เรากลุ่มเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
เราเคยลองไหม
ลองนิดนึงค่ะ
เป็นไง
มันสำหรับส่วนตัวไม่โอเคค่ะไม่รู้สึกไม่ดีค่ะรู้สึกไม่ดีแต่แบบพอเรามองคนอื่นเขามันเท่เนาะแต่พอเราทำตัวเองเราไม่ดี
ไอตอนที่ซื้อเข้าไปเนี่ยไอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีเอฟเฟกต์อะไรกับทางร่างกายไหม
ค่ะ มีค่ะมีอันนี้รู้สึกสำลักเพราะว่าสูบบุหรี่ไม่เป็น
อ่า
แต่แค่อยากลองเพราะว่าความว่าอยากได้รับการยอมรับมั้งคะอยากอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อยากเข้ากลุ่มกับเขาได้
ใช่ค่ะเข้ากลุ่มกับเขาได้
แต่เมื่อลองแล้วไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย
แล้ว เรากับเพื่อนกลุ่มนั้น
ค่ะ
เมื่อเราไม่สูบเขาสูบยังคบกันได้ไหม
ค่ะ คบได้ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า ถ้าเรามีความคิดนะครับไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราจะต้องไปชอบเหมือนเขาในสิ่งที่มันจะทำร้ายโทษกับตัวของเราเองเราเลือกได้ว่าเราจะเลือกในสิ่งที่ดีกับร่างกายหรือเป็นผลเสียกับร่างกายถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อยังคบกันต่อ
ค่ะ
แล้วมาเป็นอสแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอเป็นอสสใช่ไหมคะก็แบบประมาณว่า ค่อยๆพูดกับเพื่อนค่ะ
อืม
ค่อยๆพูดว่าเฮ้ย เบาหน่อยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันมีโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนค่ะมันก็จะบอกว่าเฮ้ยน่ะไม่ได้ดูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบพอทุกครั้งที่เจอก็จะเตือน
อ่า
จนวันหนึ่งเขามีครอบครัว
อืม
แล้วก็เราก็จะเจอหลานตอนแรกหลานยังเด็กๆอยู่พอหลานโตพูดได้ก็บอกไปบอกป๊าเลยอย่าดูดเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เขาก็เริ่มฟังแล้วก็เหมือนกับว่าพอมีลูกแล้วก็ไม่อยาก แบบรักลูกค่ะไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอสิ่งที่ไม่ดีควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันไอ้กลุ่มนี้เลิกแล้ว
ถามว่าเลิกทั้งหมดไหมไม่ได้เลิกทั้งหมดแต่ว่าก็เพลาลงค่ะ
อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโตขึ้นด้วยแล้วก็สื่อตาม สื่อแบบ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปอะค่ะ
มันชัดแล้วว่ามันเป็นโทษ
ใช่แล้วก็อย่างของรายการของอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รณรงค์ใช่ไหมคะบางทีเขาก็ต้องเห็นนะคะเขาก็รู้ว่ามันไม่ดีนะอาจจะแบบว่าเลิกไม่ได้โดยทันทีแต่ก็ปรับ ปรับพฤติกรรมตัวเอง
อืม
ให้ลดน้อยลง
จากเพื่อนกลุ่มที่ใกล้ตัวเราเนี่ย
ค่ะ
เราสังเกตไหมว่าที่เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันเนี่ยเขามีผลอะไรกับสุขภาพเขาไหม
ที่เห็นนะคะชอบไอเห็นเขาไอแต่เขาไม่ได้บอกนะคะเขาคงไม่มานั่งบอกโมค่ะแต่ว่าก็เห็นแบบชอบแบบ
อ่า
<coughs> อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแล้วก็หน้าตาค่ะ มันแก่กว่าแตงโมอายุเท่ากันแต่ดูรู้เลยว่าเขาแก่กว่า
โอ้ นี่ เห็นไหม
หน้าเขาโทรมอะค่ะอาจารย์
นี่แหละ
มันดูไม่สดใสทั้งที่อายุวัยเดียวกัน
เพราะไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะมันมีโทษภัยมากมายเลย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นครับก็คือในเรื่องของความ แก่ก่อนวัย
<chuckles>
พอดีน้องโมก็อาจจะยังไม่สะดวกแก่
<chuckles>
นะครับเพราะว่าเลยคิดได้ในตอนนั้นคือไม่เอาดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อาจารย์แล้วอีกกระแสหนึ่งยอมรับนะคะว่ากระแสแต่ละกระแสเนี่ยมัน ส่งผลต่อเราเหมือนกันนะคะก็จะมีกระแสรักสุขภาพ ก็ตอนนี้ก็ มาหันมาใส่ใจสุขภาพพยายามลดน้ำหนักอยู่ค่ะช่วงแต่ก่อนอาจารย์ไปกินหมูกระทะกินเสร็จไปกินเหล้ากินเบียร์ต่อสูบบุหรี่ต่อ
อืม
ช่วงนี้ไม่เอาแล้วค่ะก็พยายาม มาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแล้วก็อะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ พยายามไม่ยุ่งเลย แล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะส่งต่อคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าพอตัวเองแบบรับรู้ใช่ไหมคะจะไม่บอกใคร ก็แตงโมคิดว่าแตงโมคงแบบเป็นฟันเฟืองเล็กๆใช
โอ้ท่านผู้ชมครับคำว่าส่งต่อเนี่ยนะครับ
่
ผมบอกได้เลยว่าอสสที่เราเป็นอยู่เนี่ย สมัยก่อนบอกเพื่อนก็แค่กลุ่มเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นอสส หนึ่งคนรับผิดชอบ30หลัง
ใช่ค่ะ
ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดกับเขาไหม
พูดค่ะเพราะว่า ก็จะแบบพอเวลาลงใช่ไหมคะโมมีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่พูดเลยอะค่ะหมายถึงไม่พูดเลยเงี้ยมันเป็นศูนย์แต่ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยค่ะก็50-50อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่ก็ดีกว่าไม่ได้พูดเลย แล้วยิ่งพอพูดแล้วแล้วก็ ให้เขาเห็นถึงโทษหรือ ตงโมมีรายกลุ่มหมู่บ้านด้วยค่ะแล้วก็มีรายกลุ่มส่วนตัวของกลุ่มที่ตงโมดูแลอยู่30หลังเวลามีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์อะค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์ตงโมก็จะส่งคลิปเข้าไปในกลุ่มให้เขาดูด้วย อย่างน้อยโมคิดว่าเขาน่าจะเปิดผ่านตาดูบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์
จะมี feedback ไหมที่ส่งไป
มีค่ะมีเขาก็จะส่งกดเยี่ยมมาไม่รู้ว่าดูหรือเปล่าหรือว่าแบบประมาณ <laughs> ดูหรือเปล่าไม่รู้แต่กดเยี่ยมมาก็ถือว่าดูแล้วกันค่ะอาจารย์
แล้วตอนที่เราลงไปตามบ้านเนี่ย
ค่ะ
ลงไปตามบ้านแล้วพูดเรื่องนี้เนี่ย เขาเป็นไงเขา happy ไหมหรือเขาแบบ เดินหนี
คือ อาจารย์คืออันนี้ส่วนตัวแตงโมคิดเองนะคะ ว่า จิตวิทยาในการพูดคุยอะค่ะ
อืม
บางทีอะค่ะ คนเขามีความคิดคนละแบบกับเราแล้วเราอายุน้อยกว่าเขากับผู้ใหญ่อะค่ะเราก็ต้องพูดอีกแบบนึง น้องๆเด็กๆเยาวชนเราก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งถ้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าด้วยความที่ว่าในหมู่บ้านเรารู้จักกันหมดใช่ไหมคะก็จะแบบเรายกตัวอย่างคุณถ้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ ลุงวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะวันนี้สูบบุหรี่เปล่าแล้วกี่มวนอ่ะ อ๋อเอาให้มันลดลงหน่อยเนาะ ปอดเปิดอะไรจะได้ดีแล้วตรวจสุขภาพยังคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแนวแบบมันว่าลูกหลานห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ผู้สูงอายุอย่างนี้มากกว่า
นี่คือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ลองสิครับไปสั่งเขาสิ
ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เจอเขาเป็นนี่เลยเห็นไหมแต่อันนี้เราห่วงใยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะซอฟต์ลง
ใช่แล้วก็จะมีแบบจะมีพูดบอกว่าประมาณว่าลดแล้วลดแล้วแล้วเงินไอ้นี่ป่ะเงินแบบเงินไอ้นี่แบบเงินเหลือเยอะป่ะเขาก็จะพูดแซวเล่นตลกแบบประมาณว่าโอ๊ยไม่นี่แล้วไม่ซื้อแล้วโมก็เลยบอกว่าดีมากกันลุงดีมากอ๋อขอคนอื่นเขาดูดบอก
อ่า
<laughs> ก็จะเป็นขำๆไปมันจะเราไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้เป็นภาวะตึงเครียดอะค่ะ
เออ เคยเก็บสถิติไหมว่า จาก2 ปีที่เราเป็นอสสเนี่ย
ค่ะ
ไปพูดเรื่องเนี้ย เขาเลิกได้กี่คน
ไม่ถึงกับเคยแบบไม่ถึงกับเก็บสถิติแต่แค่แบบประมาณว่า รู้แค่ว่า ถ้าเลิกเลยเนี่ยยังไม่มีค่ะแต่ถ้ารู้ว่าที่แบบว่าเพลาลงอะไรเงี้ยก็ประมาณ 5 คนได้ที่เพลาลงเจอก็จะแบบคือเราพูดบ่อยค่ะเพราะมีความรู้สึกว่า ขออนุญาตใช้สุภาษิตที่แบบว่าน้ำหยดลงหินหัวหินมันก็จะใช้แบบว่า
อ่าใช่
แบบพอเขาเจอโมแบบเอาอีกแยะพอเห็นโมก็แบบเอาอีกแยะพูดอีกแล้วบอกแล้วลุงเลิกได้ยังอ่ะเหลือ2มวนยังเหลือ1มวนยังอ่ะบอกยังยังยังเดี๋ยวก่อนเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ก็ยังดี
ใช่ค่ะจากแต่ก่อนเขาบอกว่าหนุ่มๆเขาเป็นซองเลยนะคะ
เพราะ ตอนนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าเหลือแค่มวน2มวน
เห็นไหมท่านผู้ชม ขนาดเมื่อก่อนเนี่ยล่อกันเป็นซอง
<laughs>
ตอนนี้ที่น้องโมเขาบอกครับน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
ใช่ค่ะอาจารย์
เหลือมวลสองมวลนี่ถือว่าใกล้เลิกแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ใกล้เลิกแล้วนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นอายุของเขาด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่า สุขภาพร่างกายก็คงไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วคุณหมอก็น่าจะแบบเอาเพานะไม่นั่นเดี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ดู30หลังเนี่ยค่ะไม่มีใครเป็น แบบร้ายแรงแบบมะเร็งปอดหรืออะไรไม่มีเลยนะคะแต่เขาก็แบบรู้สึกแบบมัน รู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
สุดท้ายเลย อยากจะให้เราฝากกับเด็กและเยาวชนซึ่งตอนนี้ถูกมอมเมาเยอะมากในเรื่องว่า บุหรี่ไฟฟ้า ทำให้เลิกบุหรี่มวนได้หรือสูบแล้วไม่เป็นไรจากการที่ บุหรี่ไฟฟ้ามันชอบใช้หลักการตลาดแบบนี้
ค่ะ
โน้มน้าวเยาวชนถึงในโรงเรียนอ่ะเราเป็นตัวแทนของเยาวชนใกล้ชิดเยาวชนลองบอกกับน้องๆเลยว่า
ค่ะ
เป็นยังไง
ได้ค่ะ น้องๆคะ น้องๆอะค่ะเป็นเด็กในวันนี้แต่เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าพี่เชื่อว่าถ้าน้องๆอยากให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นนะคะน้องต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อนหนึ่งตอนนี้นะคะน้องเข้าสื่อโซเชียลน้องต้องเลือกดูว่าสื่อโซเชียลช่องทางที่ถูกต้องอะค่ะ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะน้องถามผู้ปกครองด้วยก็ได้เพราะว่าน้องยังเด็กบางทีไม่รู้ว่าสื่อที่เขาสื่อมาเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่ายังไงก็ถามคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ เรื่องยาเสพติดแต่ละชนิดนะคะถ้าเป็นไปได้อย่ายุ่งอย่าเสพจะดีที่สุดแต่ถ้าสมมุติว่ามีคนมาชักจูงให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูหรือผู้ใหญ่ที่น้องไว้ใจนะคะแล้วก็อยากจะบอกน้องๆว่า เวลาเรียนมันจะมีวิชาสุขศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้แล้วก็หาสาระความรู้ค่ะมีในอินเทอร์เน็ตน้องดูได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้น้องเป็นกระบอกเสียงเหมือนพี่ด้วยส่งต่อ กับคนอื่นด้วยแล้วถ้าเกิดว่าน้องทำได้ แล้วเป็นช่วยคนอื่นทำได้พี่เชื่อว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับ เรื่องทางปอดหรือที่เป็นโรคที่มาจาก บุหรี่หรือสิ่งเสพติดเนี่ยค่ะก็จะลดน้อยลง ก็อยากจะฝากน้องๆเท่านี้ค่ะ
น้องๆครับ เชียร์พี่โมนะครับเขาผ่านมาก่อนนะครับและนี่แหละครับคืออสส ชุดใหม่เอี่ยมเลยของ ศูนย์บริการ 24 เขตบางเขนนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อายุน้อยที่สุดครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องโมมากขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์เช่นกันค่ะ
ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังเขตบางเขนนะครับซึ่งตอนนี้ครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่า ค่อนข้างที่จะระบาดรุนแรงมาก โดยเฉพาะได้เข้าไปยังโรงเรียนและชุมชนต่างๆ มากมายเลย วันนี้ครับอสส024 ที่บางเขนนะครับเขาเข้มแข็งมากเขารวมตัวกันเป็นภาคีเครือข่ายของชุมชนเลย มาร่วมทำ MOU ชุมชนปลอดบุหรี่ไฟฟ้าครับในเขตบางเขน ซึ่งแน่นอนครับทุกเครือข่ายที่วันนี้ทางท่านประธานอสสนำมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอสสที่คุณภาพคับแก้วและ ชาวชุมชนที่พร้อมใจกันลุยต้านบุหรี่ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับว่าอสส024 บางเขนนี้เขาเข้มแข็งขนาดไหนที่จะต้านภัยกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
อสส
อสส
024 บางเขนไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ครับและทุกครั้งที่เราลงพื้นที่กับพี่น้องอสสทุกเขตนะครับ และ ทุกชุมชน กลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนครับจะลงพื้นที่กับเราทุกครั้งและในวันนี้ครับท่านประธานก็มากับเราด้วย อยากให้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยครับ
สำหรับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี่ตอนนี้เป็นปัญหาของเยาวชนไทยมาก ทางกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนเนี่ยได้ร่วมมือกับชมรมเยาวชนไม่สนใจบุหรี่ร่วมกันทำงานเรื่องนี้ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับโทษหรือปัญหาต่างๆเนี่ยประสานงานมาที่กลุ่มได้ พร้อมทั้งโรคอื่นๆด้วยนะครับ
ครับและในวันนี้ เห็นไหมจัดเต็มเลยอสสบางเขน024เขามากัน ครับข้าง ดีใจไหมวันนี้มากันแบบนี้เลย
ดีใจครับดีใจครับ
ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านรองประธานอสสเขตบางเขน และประธานชุมชนรุ่งสว่างวิลเลจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันว่าทั้ง ชุมชน และก็ทางรองประธานอสสในวันนี้พร้อมไหมที่จะต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าที่กำลังจะเข้ามาหาเด็กและเยาวชนในชุมชนของเราครับ
ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่โครงการนี้นะครับทำให้ในภาพรวมของเขตบางเขนของเรานะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านและชุมชนต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะ นำสิ่งดีๆที่เป็นโครงการนะครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนำมาปรับและพัฒนาให้ ได้รับรู้และก็เรียนรู้นะครับเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้ในภาคของชุมชนบ้าง
ค่ะ ชุมชนก็มีความยินดีนะคะที่ได้ร่วมมือกันหลายชุมชนในเขตบางเขนค่ะ ของรุ่งสว่างเองนะคะ ที่ผ่านมาเราก็ทำการรณรงค์ค่ะ ประกาศเสียงตามสายนะคะ ในเฟซของชุมชน แล้วก็เสียงตามสายของหมู่บ้านค่ะ ที่ทำการเองเรามีบอร์ดนะคะ ที่ติดเรื่องอันตรายของยาเสพติดค่ะนะคะ ให้คนที่เข้ามาใช้ในสโมสรของเราเนี่ยได้อ่านกันเด็กๆก็จะมาเล่นกัน แล้วก็ บอกผู้ใหญ่อะค่ะ เวลาประชุมคณะกรรมการหรือสมาชิกเราก็จะบอกว่าให้ช่วยดูแลค่ะ เพราะตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเองก็เข้าไปหานักเรียนแล้วนะคะป.3 ป.4 อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยระแวดระวังกันค่ะนะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากันหลายชุมชน นี่แค่2ชุมชน เดี๋ยวเราจะไปดูอีกว่าอีกหลายชุมชนเขาพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ ครับแล้วทีนี้มาอีก3ชุมชนครับที่วันนี้ก็มาร่วมในงานวันนี้ทางขวามือครับจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ จากหมู่บ้านสิริชัยนะคะ ชื่อทานทิพย์เวคินวัฒนเศรษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากหมู่บ้านชนชื่นรามอินทราจารุณีพนรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชยานิธิสุดาบัณฑิตจากชุมชนเอื้ออาทรคูบอน 27 ค่ะ
อ้าวทีนี้ชวนชื่นตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากับทางชุมชนครับ
มารณรงค์เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ แจ้งให้ประชาชนในหมู่บ้าน และก็ลูกหลานตัวเองทราบค่ะ
เอาละครับเราจะมาฟังเสียงทั้ง3ชุมชนว่าพร้อมไหมที่เขาจะลุยกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
พร้อมค่ะ
เราท่านผู้ชมครับและวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข24เขตบางเขนนะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาบอกในเรื่องของโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับ
วันนี้เราจะต้องมาคุยกันถึงโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าแบบง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าบุหรี่จะต้องมีพิษที่ไหนอะคะต้องคิดว่าต้องมีที่ปอดอย่างเดียวใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารเขาเรียกเป็นสารเคมีที่ไม่ดีอยู่มากมายหลายตัวเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการออกฤทธิ์ไม่ใช่แค่ที่ปอดค่ะ มันจะทำลายตั้งแต่ ระบบประสาทค่ะทำลายตัวเซลล์สมองนะคะนะทำลายมาถึงตัวทางเดินหายใจ ตัวปอดและระบบทางเดินหายใจต่างๆนะคะทำลายที่ดวงตาและผิวหนัง และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือทำลายเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่นับรวมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะส่งผลไม่ดีแล้วก็ ส่งผลต่อทั้งการเรียนการทำงานและการใช้ชีวิตของน้องๆเยาวชน และก็บุคลากรหรือว่าประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
เชื่อคุณหมอนะครับแล้วชีวิตจะยืนยาวครับ
เนื่องด้วยในขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าได้แพร่ระบาดเข้ามายังชุมชนในเขตบางเขนค่อนข้างมาก ทางอสส.ในเขตบางเขนจึงได้มีมติร่วมกันว่าควรมีนโยบายขับเคลื่อน ป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน ในเขตพื้นที่ชุมชนเขตบางเขนให้ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด โดยควรบูรณาการร่วมกันในทุกชุมชนเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน และเมื่อพบปัญหาจะต้องรีบรายงานและส่งผลมายังศูนย์บริการสาธารณสุข 24 เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างเป็นรูปธรรม และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชนทั่วไปให้รับทราบถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมงานโครงการชุมชนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า 9 ชุมชนต้นแบบเขตบางเขน บุหรี่ไฟฟ้าในสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายที่มีผลทำลายสุขภาพของทุกคน ปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้ากำลังระบาดในกลุ่มวัยรุ่นและวัยเรียน ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพของทั้งเด็ก เยาวชนและประชาชนทั่วไป ในวันนี้เราได้จัดกิจกรรมโครงการชุมชนต้นแบบเขตบางเขนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของประชาชนในชุมชนพื้นที่เขตบางเขน และของอสส.ศูนย์บริการสาธารณสุข 24 บางเขนทุกท่าน และในวันนี้ได้มีพิธีลงนาม MOU เกิดขึ้น ที่สำคัญได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายภายนอก เข้ามาร่วมผลักดัน อาทิเช่น กลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชน นำโดย นายราชศักดิ์ตรีทิกูล ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ นำโดยอาจารย์ชัชวาลเผ่าสวัสดิ์ พันเอกหญิงบัวบุษบา ยุคนอดิศัย และรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่ 7 ของทางททบ. 5 ที่วันนี้ได้มาบันทึกเทปโทรทัศน์ เผยแพร่กิจกรรมดีๆต่อสังคม นับว่าพวกเราจะร่วมกันเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบร้ายแรงเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในชุมชนของพื้นที่เขตบางเขน ในบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรม โครงการชุมชนต้นแบบ เขตบางเขนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และพิธีลงนาม MOU ณ บัดนี้ ขอบคุณค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้า1แท่งเท่ากับบุหรี่20มวน นะคะมีนิโคตินเท่ากับบุหรี่20มวนเพราะฉะนั้นเนี่ยในสารนิโคตินเนี่ยคะเป็นสารที่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นประสาท คล้ายๆกับพวกยาบ้าเลยนะคะเป็นสารกระตุ้นประสาทที่ทำลายสมองด้วย นะ ทำไมถึงเด็กถึงติดเพราะว่านิโคตินมันมีสูงนะคะ ในบุหรี่ไฟฟ้าติดง่ายแล้วก็เลิกยากนะ เพราะอะไรถึงติดง่ายเพราะว่าเด็กในวัยรุ่นทุกวันนี้นะคะเด็กตั้งแต่ เด็กเล็กถึง 25 ปีค่ะ สมองเป็นช่วงที่กำลังได้รับการพัฒนา พอเด็กได้เสพบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปแล้วนะคะ มันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องสมอง เด็กก็จะมี พัฒนาการสมองที่ล่าช้า เรียนไม่รู้เรื่อง มึนหัว นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าก็จะบั่นทอนในเรื่องของการใช้ชีวิตของเด็กนะคะ ในเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ 53% ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มันไปทำลายสมอง นะ แล้วก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าเดิมทีเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าในสมัยก่อนนะคะ มีแค่ 5% นะ และอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 18 ปี แต่ตอนนี้อายุเฉลี่ยของเด็ก 43% สูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่ 10 ขวบ นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะในเรื่องของ การที่จะดูแลบุตรหลาน ไม่ให้ห่างไกลจากบุหรี่นะคะ นอกจากบุหรี่ตรงนี้แล้วนะคะ ท่านยังไปนึกถึงโรคอย่างอื่นด้วยนะ นิโคตินก็คือทำลายประสาททำลายสมอง แต่สารอย่างอื่นนะคะ ยังมีฤทธิ์ เกี่ยวกับการ หลอดเลือดนะคะ ระบบหลอดเลือดแล้วก็ปอด ใส่แมสได้ใส่แมสนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปห้าม คนในชุมชนได้ ไม่สามารถที่จะไปห้ามบุตรหลานคนอื่นได้ นอกจากบุตรหลานเรา แต่สิ่งที่เราจะป้องกันในบุหรี่มือสองจากบุหรี่ไฟฟ้าก็คือสวมแมสแล้วก็ห่างนะคะ เพราะมันก็จะทำส่งผลกับในเรื่องของ หลอดลมอักเสบได้ถึง 3 เท่า
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอ เพี ยง ใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป